สวัสดีค่ะทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะจ่าอูหมูกระทะสาขา สุขาภิบาล5ใช่ไหม
หรือสายไหมก็ไม่รู้
เออใช่สาขาสุขาภิบาล5นะคะ ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นชุดเล็ก
อันนี้เป็นชุด300นะชุดเล็กชุดเล็ก
แล้วก็เราเพิ่มหมู
เราเพิ่มหมูมา1ถาดถาดละ50 บาทนะทุกคน นี่ ฟังเสียงแบบ เอ้ยมันยั่วยวนใจมากเลย
มันมีผักอะไรบ้าง ผัก
ผักของเขาจะมีกะหล่ำมีอันนี้ผักกาดขาว แครอทฝอยๆมีวุ้นเส้นมีเห็ดแล้วก็ นี่มีผักบุ้งแล้วข้างล่างมีอันนี้ด้วยขึ้นฉ่าย นี่เราต้องใส่ขึ้นฉ่ายไปก่อน จะได้หอมๆ เราต้องใส่ขึ้นฉ่ายไปก่อน
มีน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มเขามีแบบว่าให้เราเติมเองแบบไม่อั้นเลยนะ นี่ มาแล้วมาแล้ว
มันมีชุดอะไรบ้างครับ
เขาจะมีชุดเล็ก300มีชุดกลางเท่าไหร่นะ400ใช่ไหม
ไม่มีเมื่อกี้เห็น300กับ500
ใช่ไหมมี300กับ500เลย อ๋อ นี่เราต้องละเลงละเลงให้มันแบบว่า ทั่วกระทะก่อนนะ เสร็จแล้วก็จุ่มหมูลงไปเลย นี
อัน่นี้เราเคยมากินไหมครับ
เราเคยไปกินที่สาขาเกษตรนะทุกคนอยู่
รัชโยธิน
รัชโยธินอ่ะ เราเคยไปกินสาขานู้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะเราก็เลยอยากจะมาลองสาขาใหม่บ้าง นี่สามชั้นยั่วยั่วยั่ว นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่สามชั้นนะ อือหือ
300หมอกินกับคน กินกี่คน
300นี่หมอกิน1 ถึง 2คน
ไม่รู้ เขาเขียนไว้ใช่ไหม
เขาเขียนไว้
แต่ว่าสองคนเรา
นี่เขามีปูอัดมาให้ด้วยแล้วก็ใส่ลงไป มีปลาหมึกแบบหั่นๆแบบลูกเต๋าลูกเต๋าแบบนี้
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไร
เขาเรียกปลาหมึกบ้างมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ มี เต้าหู้ ลงไป มีปลาหมึกกรอบนะทุกคนนี่ปลาหมึกกรอบแล้วก็ใส่ลงไป
จะดูสภาพบรรยากาศนะครับ
บรรยากาศแบบว่า
คนไปไหน
คนไปไหนไม่รู้
อันนี้หลังจาก คลายล็อกดาวน์
ใช่ นี่มีปลาหมึกกรอบแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้กุ้งเขาตัวประมาณนี้ก็แบบตัวกำลังกินนะไม่ได้ใหญ่มาก มี2ตัว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ผัก เราน่าจะใส่ผักก่อนไหม
ใครดูเพลินๆอย่าลืมกดติดตาม
อ่าใครหิวก็กดติดตามไว้เลยนะ
ไว้ด้วยนะ
<laughs>
อ่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ
กดแชร์ที่ TikTok ก็ได้นะ
แหมกดแชร์แชร์ไปได้ทุกที่นะ เขาจะมีเพลงเปิดให้เราฟังแบบ
ชิว
ชิลๆด้วยนี่เราก็แบบ ใส่ลงไปมีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ
ๆมีข้าวโพด
นี่มีข้าวโพดด้วย มีข้าวโพดเราก็เทลงไป
แล้วเขามีข้าวโพดเพิ่มไหม
ไม่รู้เหมือนกันอยากได้ไหมล่ะ
อ่า อันนี้อยู่แถววัชรพล ไปอีกนิดนึงก็สายใหม่
ไม่อยู่ถนนสุขาภิบาล5แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสายใหม่
ไปอีกนิดนึงก็หทัยราษฎร์
ใช่ใช่ไปอีก
ลำลูกกา
ใช่
ไม่รู้ไปทางไหน นี่นะครับ
แต่รู้สึกว่าไฟจะไม่ได้แบบไม่ได้แรงมาก
ชิว
ชิลๆแบบสายชิลนะใครชอบสายชิลนี่ ต้องแบบ กินเรื่อยๆกินแบบไม่รีบนะใครรีบนี่ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม อ่า ติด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 
ๆก็ถือว่า เร็วอยู่
ไม่ใช่หรอกดูเหมือนตอนนี้คนยังไม่มา หรือเปล่านะ อ่ะ
อ๋อกลิ่นหอมมาแล้วทุกคน
เฮ้ย ยั่ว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  เดี๋ยวเราขอชิมก่อน
อ่า
นี่กุ้งแล้วน่าจะสุกแล้วนะ ขอชิมกุ้งก่อนขอชิมกุ้งก่อน มันจะร้อนไหม มันจะร้อนไหม <laughs> เดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มกันว่ามันจะเหมือนที่เราเคยไปกินกันไหม
<laughs>
อุ้ยมันแบบ
แต่จ่าอูเหมือนว่าตอนนั้นเราไปมันมีสาม น้ำจิ้มเลย
เหมือนว่าน้ำจิ้มมันมีเยอะกว่านี้ไหมตอนเราไปกินอยู่นู่นอ่ะ
อันนี้ลืมแล้ว
ไปกินนานแล้วนะกินนานจนลืม <laughs> มาซ้ำใหม่ อืม
แบบนี้มีแบบเดียวใช่ไหมน้ำจิ้มเรา
น้ำจิ้มมีแบบเดียว ก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่
เป็นไง
อืม อ่า นี่หมูก็น่าจะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ดูหน้าเลย
อร่อยแบบ เดี๋ยวนะลองคิดก่อนว่ามันอร่อยแบบไหนนะ
ลองกินกับหมู
มันอร่อยแบบ ไม่ได้เข้มข้นมากนะน้ำจิ้มน่ะ จำไม่ได้แล้วว่าสาขานู้นเราไปกินมันเป็นรสชาติยังไง
เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวว่าง
เราต้องกลับไปซ้ำใหม่ใช่ไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวลองชิมหมูชิมหมู อันนี้น่าจะสุกละ ร้อน มีทุกคนดู นะหยดติ๊งติ๊ง
ๆร้อนไหม <laughs>
ได้เท่าไหร่ โอเคกินเลยได้เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคน
ฝากกดติดตาม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย